จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคี
สวัสดีครับกับผมร้อยโทพิมวัฒน์ประพฤติรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งครับที่อยู่ไม่ไกลเลยจากกรุงเทพมหานครครับ ก็คือ ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ครับ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ในเขตความรับผิดชอบของกรมป่าไม้นะครับซึ่งได้มีการเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันธรรมดาก็สามารถมาได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ และในรายละเอียดของวันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างจะมีสถานที่ ที่สำคัญที่สวยงาม เป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านไปรับชมด้วยกันครับ และก่อนอื่นขออนุญาตให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำรายการดีๆมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมอีกครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางเจ้าหน้าที่ของที่นี่นะครับได้ให้เกียรติของเรามาเป็น ไกด์นำทางให้เรานะครับช่วยให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างสวัสดีครับไม่ทราบว่า ชื่ออะไรครับจะช่วยแนะนำตัวให้รู้จัก
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวนลิศราธีรภักดิ์สิรินะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ขอถามนะครับชื่อเขาอีโต้เนี่ยทำไมถึงได้ชื่อว่าน้ำตกเขาอีโต้ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าเขาเราจะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับอีโต้ เวลานักท่องเที่ยวหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาขึ้นไปอยู่บริเวณบนเขาใหญ่ค่ะ พอเขามองลงมาเขาจะมองเห็นเราเหมือนเป็นมีดพระ ซึ่งคนในพื้นที่เขาก็จะเรียกกันเป็นมีดอีโต้ เราเลยเรียกเขาลูกนี้ว่าเป็นเขาอีโต้ค่ะ
อ๋อที่มาที่ไปก็น่าสนใจดีเหมือนกันก็คือตามภูมิประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตามภูมิประเทศของสันเขาเลย
ครับที่นี่ มีความสำคัญเชิงธรรมชาติหรือเชิงป่าไม้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะเนื่องจากว่าเขาอีโต้เราเนี่ยจะอยู่ท่ามกลางรอบล้อมไปด้วยชนบทชาวบ้าน ทีนี้เราจะเปรียบเทียบว่าเราคือป่าในเมือง เราจะอยู่ใจกลางเมืองของเมืองปราจีนบุรี ซึ่งถือว่าเป็น โอโซน หรือว่าเป็นปอดของปราจีนบุรีค่ะ โดยทางชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวในจังหวัดปราจีนบุรีเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาแหล่งธรรมชาติมาออกกำลังกายเขาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการออกกำลังกาย เนื่องจากเป็นพื้นที่ในเมือง ทีนี้เราก็จะมีแหล่งกิจกรรมหลากหลายค่ะ ก็คืออย่างเช่น จะมี จุดลานกางเต็นท์ที่อยู่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำจักรพงศ์แล้วก็ถัดขึ้นไปก็จะเป็นจุดชมวิวผาหินซ้อนค่ะ จุดชมวิวผาหินซ้อนอาจจะเห็นวิวจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ถัดขึ้นไปก็จะเป็นองค์พระใหญ่ หรือว่าพระพุทธธารวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถค่ะ ซึ่งจะเป็นองค์พระนาคปกขนาดใหญ่อยู่ที่3สูงจากฐานประมาณ 39 เมตรค่ะ จะเป็นองค์นาคปกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเนินพิศวง จุดเนินพิศวงก็คือไฮไลท์สำคัญของพื้นที่เราด้วย จุดสุดท้ายก็จะเป็นจุดชมวิวเขาอีโต้ค่ะ จุดชมวิวเขาอีโต้จะเห็นวิวที่เป็นจังหวัดนครนายก
ก็นะครับ จากทางที่ทางพิธีกรของเราได้ให้ข้อมูลมาครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สถานที่หน้าแห่งนี้ก็คือเรียกว่าเข้ามาที่จุดนี้มีแลนด์มาร์คจุดสำคัญหลาย ๆ จุดนะครับ ที่ อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เข้ามารับชมมาเยี่ยมชมมาลองท่องเที่ยวดูครับณที่แห่งนี้ โดยปกติที่แห่งนี้ก็คือสามารถเข้ามาออกกำลังกายได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีนักออกกำลังกายอย่างเช่นนักวิ่งหรือว่านักปั่นจักรยานก็จะนิยมใช้พื้นที่ของเราในการออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่
ก็ใครที่ ชื่นชอบการออกกำลังกายครับอาทิเช่นไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเนาะหรือไม่ก็ผมเห็นมีชมรมปั่นจักรยานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็จะเป็นชมรมปั่นจักรยานเสือภูเขา
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถมาที่นี่ได้เนาะ
มาที่นี่ได้
ครับตั้งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเดิน จุดนี้คือจุดเช็คอินแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเป็นจุดแรกที่จะเจอตอนที่ขึ้นมาเขาอีโต้ค่ะก็จะเป็น บริเวณตรงนี้จะเรียกว่าเป็นลานกางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำจักรพงศ์ค่ะซึ่งจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจกันในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ชอบสายแคมปิ้ง
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ก็โดยทั่วไปนี้นักท่องเที่ยวจะมาในช่วงวันหยุดใช่ไหมครับหรือว่า
ก็คะกันค่ะแต่ว่าช่วงที่จะเยอะๆก็จะเป็นช่วง วันหยุดยาววันปีใหม่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะนักท่องเที่ยวที่นี่ก็มาเป็นร้อยเกือบ200คน
อ๋อโหเยอะมากเลยนะครับ
ใช่
ก็เห็นตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมครับมีชื่ออ่างเก็บน้ำไหมครับ
ค่ะตรงบริเวณนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำจักรพงศ์ค่ะใช่
อ่างเก็บน้ำจากกระพงสามารถพายเรือได้ด้วยเหรอครับ
ถ้าพายเรือสามารถพายได้แต่ว่าต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะ
อ๋อถ้าอย่างว่าสมมุติว่าจะมีคนอยากจะมาเข้าพักที่เนี่ยครับมากางเต็นท์เนี่ยจะต้องติดต่อที่ไหนครับ
ก็จุดแรกที่จะเจอนะคะก็สามารถประสานกับเจ้าหน้าที่หน้าด่านด้านล่างได้ก่อน
อ๋อ
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ขึ้นมาลงทะเบียนตรงที่จุด นิทรรศการซึ่งจุดนิทรรศการเนี่ยก็จะอยู่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำตรงนี้แหละค่ะ
มี เขาเรียกว่ามีค่าบริการอะไรยังไงไหมครับ
ก็ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ใช่ไหมคะเราจะมีค่าธรรมเนียมเข้าค่ะบุคคลคนละ20ค่ายานพาหนะถ้าเป็นรถมอไซค์คันละ20บาทค่ะถ้าเป็นรถยนต์คันละ40แล้วก็เพิ่มเติมคือค่าบำรุงสถานที่พักแรมอีกคนละ20บาท
ไม่แพงมากเลยครับสำหรับการที่มาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ
ค่ะ
น่าสนใจมากเลย ก็วันนี้อาจจะยังไม่มีคนเนาะเพราะว่าอากาศ
<laughs> วันนี้น่าจะเป็นวันธรรมดาด้วยนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเขาก็จะมาเป็นช่วงเย็นมากกว่าใช่ค่ะกลางวันก็จะไปทำงานเลิกงานเราก็มา
อ๋อแสดงว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะชอบมีคนมานั่งพักผ่อน
ใช่ค่ะก็มีทั้งนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์หรือว่านักท่องเที่ยวที่มานั่งชิล ใช่
จุดต่อไปเราจะไปที่ไหนกันเนี่ยครับ
จุดต่อไปเราไปที่จุดชมวิวผาหินซ้อนต่อดีกว่า
โอเคครับเราจะไปกันเลย
ได้เลยค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่กันตรงไหนครับ
จุดตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าจุดชมวิวผาหินซ้อนค่ะ
ผาหินซ้อน
ใช่ค่ะ
แล้ว คือผาหินซ้อนเนี่ยหมายถึงว่าหินเนี่ยมันซ้อนกันใช่ไหมครับเราเลยถึงเรียกอย่างนี้
ใช่ค่ะผาหินซ้อนเนี่ยที่เราเรียกกันว่าผาหินซ้อนก็ตามชื่อเลยค่ะมันเกิดจากการทับซ้อนกันของหน้าผาแล้วก็หิน
อืม
ใช่ค่ะข้างหน้าเราเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นผาที่หินซ้อนทับกัน
ครับแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับมาคนมาจัดเรียงหรือว่ามันเกิดตามธรรมชาติ
เป็นเกิดการเกิดตามธรรมชาติค่ะอาจจะเกิดจากการเส้นแผ่นสันฐานของโลกเนี้ยค่ะชนกันทีนี้หินมันก็เลยซ้อนทับกัน
อืม อืมแต่ว่าออกมาได้อย่างน่าสนใจและสวยงาม
ใช่ค่ะนี่คือความสวยงามของธรรมชาติ
ครับแล้วได้กล่าวว่าจุดตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวนี้ใช่ไหมครับหรือว่า
ถ้าตามจริงคือทุกจุดของเขาวิโต้เราก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวเขาจะชื่นชมกันจุดตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะก็คือ ข้างหน้าเราเนี่ยจะเห็นเป็น จังหวัดปราจีนบุรี180องศาเลยค่ะ
อ๋อเรียกว่า วิวสวยงามเลย
ใช่ถ้าเราเห็นตรงนี้เป็นจังหวัดปราจีนแต่ถ้าเราขึ้นไปถึงจุดยอดเขาอีโต้ก็จะเห็นเป็นจังหวัดนครนายก
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว แถวนี้ มีโอกาสที่จะพบเจอสัตว์เจออะไรไหมครับ
ก็มีค่ะส่วนน้อยเพราะว่า สัตว์ในพื้นที่เราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะอยู่ในกลุ่มของเขาคนก็จะอยู่ในกลุ่มของคนเราจะไม่ค่อยลุกลานกันแต่ถ้าจะเจอเนี่ยก็จะเจอชนิดเช่นเป็นลิงบ้างกระรอกบ้างกระแตบ้าง
อ๋อ
บางทีสัตว์ที่เป็นเลื้อยคลานก็จะมีเป็น ตัวแลน
อ๋อ
ใช่ค่ะตัวแลน
ก็ถือว่าไม่ได้เป็นสัตว์น่ากลัวมากเท่าไหร่
ใช่ค่ะส่วนใหญ่แล้วในพื้นที่เราไม่ค่อยมีสัตว์ดุร้ายค่ะใช่
ก็เรียกได้ว่าก็คือทางสถานที่เนี่ยเราก็เหมือนกับ ตีกรอบไว้ว่าแบบ ค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยว่างั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะถ้านักท่องเที่ยวสะดวกมาแหล่งท่องเที่ยวเราก็ไม่ค่อยเป็นกังวลเรื่องสัตว์เท่าไหร่เพราะว่าก็ถือว่าเราแยกกันอยู่อยู่ใครอยู่มัน
อ๋อครับนี่เขาจะสบายใจนะครับ
ใช่
<laughs> เพื่อทำมาเที่ยว
ใช่ค่ะใช่
จะได้มาแบบไม่ต้องมีความกังวล
ใช่ค่ะ
อ๋อจุดนี้ใช่ไหมครับจุดชมวิวที่คนจะต้องชอบมาดูกัน
ใช่ค่ะข้างหน้าเราก็จะเป็นจังหวัดปราจีน180องศาเลยค่ะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของพื้นที่ ทีนี้ในส่วนของพื้นที่เราเนี่ยเคยมีในส่วนของตำนานรัก
ทำนาน
อันนี้อาจจะเป็นการเอาอุปมาอุปไมยของเจ้าหน้าที่กันเอง คือในส่วนของก้อนหินก้อนนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะมีขออนุญาตนะคะ มันจะมีก้อนหินก้อนนี้ ใช่ค่ะ ถ้าเรามองไกลๆเราจะเห็นเหมือนลิงหันหลังให้เราแล้วมองที่หน้าผา
อ๋อ
ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดสะดวกมาก็สามารถมารับชมได้ แต่ทีนี้ตำนานของเจ้าหน้าที่เราก็คือจะเรียกว่าลิงน้อยคอยรักค่ะ
ลิงน้อยคอยรัก
ใช่ เป็นการรอความรักจนกลายเป็นหิน
อ๋อ
พื้นที่ตรงนี้เราก็เลยจะเห็นนักท่องเที่ยวเขามาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันเยอะ เราก็เลยเรียกว่าเป็นลิงน้อยที่จะมารอความรัก ในช่วงหน้าฝนก็จะเห็นรูปหัวใจตรงนี้ค่ะ พอเวลามีน้ำในบ่อตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันจะกลายเป็นรูปหัวใจ หรือไม่ก็ ผ่านเพจ Facebook ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ก็ได้ค่ะ เราจะมีเป็นรูปหัวใจตรงนี้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
เรียกว่ามี story มีเรื่องราวที่น่าสนใจก็เลยเกิดเป็นเขาเรียก
ใช่ค่ะ
moment โรแมนติกขึ้นมาแล้วตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ใครผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าสนใจอยากจะมี <laughs> moment โรแมนติกกับ อาจจะมีแฟนหรือคนรักหรือภรรยาอะไรเงี้ยอาจจะมา ถ่ายพากันมาถ่ายภาพบริเวณนี้ครับข้างหลังก็เป็นวิวของจังหวัดปราจีนบุรีครับซึ่งสวยงามมากนะครับ ประกอบกับอากาศที่ค่อนข้างปลอดโปร่งและบริสุทธิ์เรียกได้ว่าเป็นเหมือนปอดของจังหวัดปราจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่นี่จะมีโอโซนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มาบวกกับเรื่องราวของความโรแมนติกนะครับก็เป็นอะไรที่ perfect ค่อนข้างลงตัวนะครับขอเชิญชวนนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่ สนใจนะครับและอยู่สมมติบางท่านอยู่กรุงเทพมหานครก็ สามารถ มาได้ครับไม่ไกลมากขับรถประมาณ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วเนาะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ จุดนี้นะครับ สวยงามครับเดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
จะไปองค์พระใหญ่ค่ะ หรือว่าพระพุทธธารวดีศรีปราจีนสิรินธรโลก
โอ้ที่นี่มีวัดด้วยใช่ไหมครับ
ที่นี่มีเป็นวัดค่ะ แต่ว่าข้างบนจะไม่ใช่วัดนะคะ
โอ้
วัดจะอยู่ด้านล่าง
โอ้แต่ว่าก็คือเป็นเหมือนพระพุทธรูปองค์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้น่าสนใจนะครับนอกจากจะมาเที่ยวแล้วยังมีสถานที่ที่ทำให้เราไหว้พระนะครับสามารถไหว้พระได้บุญนะครับให้ช่วยให้เราสบายใจจะลงใจขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามสถานที่ต่อไปกันครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
จุดตรงนี้จะเรียกว่าเป็นพระพุทธธารวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถค่ะ หรือว่าที่ชาวจังหวัดปราจีนจะเรียกกันว่าองค์พระใหญ่ค่ะ
อ๋อพระใหญ่ ขนาดใหญ่มากเป็น ปางเลยครับ
เป็นพระองค์นี้จะเป็นพระปางนาคปกค่ะใช่จะถอดแบบมาจากศิลปะของ
ปางนาคปก
ทาราวดีค่ะ เนื่องจากว่าจังหวัดปราจีนบุรีของเราเป็นศิลปะเคยเป็นเมืองทาราวดีมาก่อน
อ๋อตามประวัติศาสตร์ของเป็นมาตลอด
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยสืบทอดกันมา
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วนี่มีประวัติความเป็นมาไหมครับว่าทำไมถึงมาสร้างองค์พระที่บริเวณนี้
ค่ะจุดตรงนี้นะคะก็คือเราจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขถึงปัญหาที่พระสงฆ์อะค่ะที่มาธุดงค์ในป่า ไม่มีพื้นที่สำหรับการปฏิบัติธรรมนะคะ ทางพื้นที่ก็เลยมีการจัดทำในส่วนขององค์พระองค์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมแก้ไขปัญหาพระธุดงค์ในป่า
ครับ แล้วก็มี มีการจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาด้วยไหมครับที่นี่
ใช่ค่ะในส่วนของวันสำคัญทางด้านศาสนาค่ะก็จะมีคนขึ้นมาปฏิบัติธรรมมากมายอย่างเช่นมีการเวียนเทียนค่ะหรือว่าอาจจะเป็นการนั่งสมาธิ ใช่ค่ะ
ก็คือสมมติว่าใครเนี่ยที่อยากจะมาเวียนเทียนก็สามารถมาได้ถ้าตรงกับวันสำคัญทางศาสนา
ใช่ค่ะใช่
อ๋อครับก็เรียนเชิญนะครับ ก็ พี่น้องครับมาเที่ยวแล้วก็สมมุติว่าตรงกับวันหยุดเนาะช่วงเป็น วันสำคัญทางพุทธศาสนาครับก็สามารถมาได้นะครับ ที่นี่อาจจะมีกิจกรรมเวียนเทียนนะครับ หรือการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ ผมได้ยินมาว่ามันจะมีเป็นผึ้งใช่ไหมครับเมื่อก่อนที่
อ๋ออ๋อใช่ค่ะในบริเวณที่เป็นรากด้านบนนะคะก็คือในช่วงฤดูร้อนหรือไม่ก็ฤดูฝนก็จะมีพวกผึ้งหลวงค่ะขึ้นไปทำรังด้านบนทางปาจีนทางชาวปาจีนค่ะก็จะมองว่าเป็นเคราพญานาค
อืม ก็คือเป็นแบบเป็นสิริมงคลนะครับที่
ใช่ ใช่ค่ะความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาของชาวปาจีนเขาก็เลยมองว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์
แสดงว่าก็ต้องมีคนมาอธิษฐานอะไรบ่อยมาก
ใช่ค่ะมีคนขึ้นมาอย่างเช่นมาขอให้ตัวเองถูกหวยก็เคยมีนักเที่ยวที่บางคนเขาถูกแล้วก็มาถวายดอกไม้ช่อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับเชิญนะครับ ก็เผื่อใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับถูกรางวัลบ้างนะครับ โอกาสอาจจะเป็นของท่านนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่นี่ครับจะมาเที่ยวแล้วนะครับยังมีองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีความสวยงาม แล้วก็ยังช่วยให้เราจรรโลงใจครับมาถึงสัมผัสได้ถึงความสงบนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเรียกเป็นว่าจุดชมวิวเขาอีโต้ค่ะ โดยจุดชมวิวเขาอีโต้เราก็จะมีสูงความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่331เมตรค่ะ
331 เมตร แล้วก็ที่เห็นเรานี่ก็คือเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ป้ายผู้พิชิตใช่ค่ะสำหรับอันนี้ก็คือจะเป็นจุดสูงสุดของเขาอีโต้ที่นักจักปั่นจักรยานเสือภูเขาหรือว่านักวิ่งเทรลเขาก็จะใช้เป็นจุดถ่ายรูปสำคัญ
อ่า เส้นทางเนี่ยเส้นทางวิ่งเทรลก็คือเส้นทางตามธรรมชาติสามารถมีตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าต้องรบกวนติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้านล่างก่อนในเบื้องต้นเผื่อในกรณีที่นักท่องเที่ยวที่ไม่ชำนาญเส้นทางก็อาจจะได้สอบถามเรื่องเส้นทางที่ถูกต้องก่อนจะเข้าพื้นที่ค่ะ
เรียกว่าเหมาะสำหรับสายสุขภาพนะครับ ใครที่ชอบรักในการปั่นจักรยานหรือสายวิ่งเทรลวิ่งในป่าบนเขาอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถมา ใช้พื้นที่อย่างนี้ได้นะครับ สวยงามครับ แล้วก็อากาศดีนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านหน้านี่คือเป็นวิวของจังหวัด ปราจีนเหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่าไง
ตรงด้านหน้าเราอะค่ะจะเป็นจุดชมวิวที่จะเห็น จังหวัดขอบเขตระหว่างจังหวัดปราจีนแล้วก็นครนายกค่ะจุดที่เราจะเห็นด้านหน้าก็จะเห็นเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อ่างเก็บน้ำก็จะเห็นอยู่ทั้งหมด3อ่างเก็บน้ำค่ะก็จะเจออ่างเก็บน้ำเขาแม่ป้องอยู่ด้านขวามือตรงกลางจะเป็นอ่างเก็บน้ำวังบอนค่ะส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำวังม่วงค่ะ
อืม แล้วที่เห็นเราเห็นเขานี่มันคือเขาแล้วใช่เขาใหญ่ไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะใช่ทั้งหมด
อ๋อ เรียกว่า สวยงามมากครับมองไปแล้วรู้สึกผ่อนคลายเลยนะครับใครที่มาสัมผัสก็วันนี้อากาศค่อนข้างปลอดโปร่งเนาะเราทำให้เราเห็นวิว
ใช่ค่ะวันนี้อากาศค่อนข้างดีทางเราก็เลยสามารถมองเห็นภูเขาได้กว้างขึ้นถ้าอย่างในช่วงที่นักท่องเที่ยวมาในช่วงฤดูฝนก็จะเห็นแค่บริเวณที่ใกล้ๆเท่านั้น
แล้วอย่างตรงนี้ก็คือ เป็นที่ขึ้นไปถ่ายภาพหรือว่าไง
ใช่ค่ะจะเป็นอาคารชมวิวที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปได้เลยจะเห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้างกว่าที่เราเห็นข้างล่างตรงนี้ค่ะใช่
อืม
เกือบจะครบ360องศาได้เลยค่ะ
อืม ครับแล้วอย่าง เรามาแล้วก็หลายๆที่แล้วก็ อยากจะสอบถามเจ้าหน้าที่นิดนึงครับว่าไม่ทราบว่าทำงานที่ เนี่ยมานานหรือยัง
ก็ถ้าปีนี้ก็จะเข้าปีที่4
อยากจะสอบถามว่าแบบ อยู่กันมาประมาณ4 ปีเลยได้เห็นถึงความแตกต่าง ในเขาอีโต้นี้ยังไงมั่ง
ก็ในส่วนของการพัฒนาใช่ค่ะถ้าอย่างที่เห็นจากประสบการณ์นะคะในการทำงานทั้งหมด4ปีก็จะเห็นถึงการพัฒนาทั้งตัวเจ้าหน้าที่เองแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมในพื้นที่เราก็จะมีการทั้งด้านการอนุรักษ์โดยการช่วยกันโครงการปลูกป่าฟื้นฟูในพื้นที่หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกในส่วนของสิ่งก่อสร้างที่เพิ่มความสะดวกสบายให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมในพื้นที่ก็
ความเปลี่ยนแปลง
ถ้าเห็นความแตกต่างก็ในอนาคตในปัจจุบันเราถือว่าได้พัฒนา ไปมากแล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมในการพัฒนาของเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็เรียกว่า สะดวกสบายขึ้นเยอะก็อย่างที่เราขึ้นมานะครับก็คือถนนหนทางเนี่ยก็เรียกว่าลาดยางอย่างดีเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อาจจะแบบไม่ถนัดในการ
ใช่ค่ะ
เดินทางเองด้วยวิธีการอาจจะเป็นเดินหรือปั่นจักรยานที่คิดว่าเราคงไม่มีกำลังพออาจจะใช้รถขึ้นมาคิดว่า กลัวว่ารถจะมาไม่ได้หนทางไม่ดี ไม่ใช่นะครับตัวนี้หนทางสะดวกเราขึ้นมาใช่ไหมครับมีการพัฒนาเป็นอย่างดีแล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเส้นทางวิ่งเทรลทางธรรมชาติมีนะครับแต่ว่าต้องติดต่อทางเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วก็มีเส้นทางปั่นจักรยานได้นะครับขึ้นมาก็มารับอากาศโอโซนถ้าเป็นช่วงเช้าๆน่าจะอากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงประมาณถ้าในพื้นที่เราเนี่ยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นถ้านักท่องเที่ยวสะดวกมาแต่เช้าก็จะเห็นพื้นที่ในช่วงฝนตกใหม่ๆหรือเช้ามากๆก็จะเห็นเป็นหมอก
อืม
ถ้ามาจนจุดตรงจุดสูงสุดนะคะสูงสุด
เรียกว่าอาจจะเป็นเห็นทะเลหมอกเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่คล้ายๆค่ะแต่เราอาจจะไม่ถึงว่าทะเลหนา
ครับ
<laughs> ถือเป็นหมอกบางๆได้อยู่
แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับที่นี่ก็แทบจะที่เจ้าหน้าที่แจ้งมาก็คือเป็นป่าในเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ซึ่งไม่ต้องไปไหนไกลมากก็
ใช่
ค้นพบธรรมชาติในที่แบบที่สวยงามได้นะครับก็ อยากจะเชิญชวนครับท่านผู้ชมทางบ้านครับก็มา เที่ยวที่นี่ด้วยกันครับลองมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เขาอีโต้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะครับ ลองมาพบกับประสบการณ์ใหม่ๆ คุณอาจจะชื่นชอบในประสบการณ์นี้ป่าในเมืองเป็นอย่างจุดลับๆที่ได้ยินว่าคือเนินพิศวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาจะมาท้าพิสูจน์เรื่องความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
อ๋องั้นเดี๋ยว เราไปดูเนินพิศวง
ได้เลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เนินพิศวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นจุดเนินพิศวงเขาอีโต้ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าเนินพิศวงเลย
ซึ่งมันเกิดจากความมหัศจรรย์ของทางธรรมชาติค่ะ จากจุดที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นทางขึ้นเนิน แต่ทีเนี้ยคือจุดเริ่มต้นของเราคือจุดนี้
อืม
แต่ถ้านักท่องเที่ยวไม่เชื่อความมหัศจรรย์ก็สามารถวางตรงเนินก่อนขึ้นเนินได้
อืม
ใช่ค่ะ ตรงนั้นก็
คือจะเป็นเหมือนเป็นขึ้นเนินแต่ว่าที่เราเห็นน่ะมันจะไม่ใช่เหมือนไปทางขึ้นใช่ไหม
แต่ว่ารถ ไหลขึ้น ใช่ค่ะ จริงๆแล้วความจริงคือภาพในตาเราเนี่ยเห็นเป็นภาพเนินขึ้น แต่เราปล่อยเกียร์ว่าง ในการวิธีการเล่นที่ถูกต้องค่ะ เวลาจะเล่นนะคะ เราจะไม่ควรดับรถ ก็คือสตาร์ทรถไว้แต่เราเข้าเกียร์ว่างค่ะ ทีนี้ในกรณีที่เราปล่อยรถไปใช่ไหมคะ มันจะขึ้นเนินให้เราเองตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
อ๋อ
นี่คือความมหัศจรรย์ในพื้นที่เราใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นภาพที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นภาพเนินขึ้นแต่ทีนี้ถ้าเราปล่อยรถนะครับท่านผู้ชมครับเราปล่อยรถไปเนี่ยรถจะขึ้นเนินเองเลยนะครับนั่นคือความมหัศจรรย์ธรรมชาติของที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่
ก็เรียกว่าถ้าใครมาที่นี่ก็จะต้องแบบมาลองเล่นที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่แล้วเขาจะสอบถามกันว่าเนินพิศวงเนี่ยมันจะอยู่จุดบริเวณไหน จุดที่อยู่ของเนินพิศวงค่ะก็คือจะอยู่ระหว่างองค์พระใหญ่กับจุดยอดเขาค่ะโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นขากลับจากจุดชมวิวเขาอีโต้ด้านบนลงมา
อืม อ๋อที่เรามาเมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่ค่ะจุดเริ่มต้นเราก็จะมีป้ายแนะนำในส่วนของวิธีการเล่นที่ถูกต้องให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากทดลอง ในส่วนของความพิศวงในพื้นที่เราใช่ค่ะ
อืม ก็จะมีป้ายบอกนะว่าจุดเริ่มต้นเป็นยังไงใช่ไหมตรงนี้จะมีเส้น
ใช่ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น
อ๋อ
เราจะมีเป็นเส้นสีขาวส้มสีขาวแดงตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นจุดสตาร์ทสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากทดลองนะคะ โดยเราจะจอดให้ตรงบริเวณเส้นเลย ทีนี้เส้นทางเราจะอยู่ที่ประมาณ200-300 เมตรตรงนี้ค่ะแต่ว่า
ก็จะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะมีป้ายจุดสิ้นสุด
จะเห็นป้ายฟ้า
แต่ถ้าในความเป็นจริงคือระยะที่เราสามารถเล่นได้อะอาจจะถึงตรงบริเวณองค์พระเลยแต่เรากั้นให้เป็นตรงนี้เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัย
อ๋อคือสามารถไปไกลได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไปถึงจุดองค์พระใหญ่ได้เลย
อืมถือว่าก็ระยะทางค่อนข้างไกลครับก็เป็นอะไรที่น่าจะเรียกว่าสร้างความตื่นเต้นนะมาที่นี่รับรองว่าไม่เบื่อแน่นอนนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาที่นี่ครับที่ เขาอีโต้นะครับป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้นะครับมี แหล่งท่องเที่ยวหลายที่หลายสถานที่นะครับ ให้ที่น่าสนใจให้ท่านผู้ชมนะได้มาลองประสบการณ์ใหม่ๆนะครับอาทิเช่นนะครับเป็น ผมว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ใครบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีในประเทศไทยแล้วก็มีใกล้กับกรุงเทพเราขนาดนี้นะครับ หลายคนจะคิดว่าที่นี่ปราจีนบุรีเป็นเมืองที่มีแต่อุตสาหกรรมหรือเปล่านะครับ แต่นี่ครับผมพามาให้ทุกคนได้เปิดประสบการณ์ได้มาแนะนำขั้นต้นแล้วนะครับ ว่าไม่ได้มีแค่โรงงานอุตสาหกรรมหรืออะไรแค่นั้น ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น ธรรมชาตินะครับ ให้เราได้มา ชื่นชมนะครับ พักผ่อนในวันหยุดครับ ครับรายการของเราก็ดำเนินการมาจะถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ครับได้ฝากช่องทางติดต่อนิดนึงครับเผื่อว่าร่วมประชาสัมพันธ์ให้ผู้ชมทางบ้านของเรานะมา ท่องเที่ยว
ได้เลยค่ะ ในพื้นที่ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้เราก็จะมีในส่วนของเพจ Facebook ค่ะชื่อว่าป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ป่าในเมืองเดิมค่ะ หรือนักท่องเที่ยวที่สะดวก walk in ก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่จุดนิทรรศการตรงบริเวณริมอ่างเก็บน้ำจักรพงษ์ได้เลยค่ะ
ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก มาใช้บริการได้นะครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามนะครับให้กับเพจโรงเรียนจิตอาสานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อให้นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พวกเรานะครับ ได้มี การทำคลิปที่น่าสนใจให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี จิตอาสาก็มีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย